มันจะมีอย่างนี้คอยร้อนคอยเย็น
อืม
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ มี cap tube อันหนึ่งไอตัว strainer
ตัวนี้
อือฮึตัว strainer
เออ อันนี้คอมนะ
อันนั้นคอม
อัดเข้ามาอัดไปคอยร้อน
อืม
คอมจะอัด คอยร้อนนะ
คอยร้อน
เออร้อน
ร้อน
แรงแรงศูนย์อุณหภูมิสูงอันนั้นคอยคอยเย็นผ่าน strainer ผ่าน cap tube
จะอัด อ่าตรงนี้จะก็ต้องเป็นไอ
เป็นไอเป็น
ไอแรงดันสูง
แรงดันสูงอุณหภูมิสูง
เอ่ออุณหภูมิสูงมันจะร้อน แล้วก็จะมาที่
อันนี้อันนี้จะร้อนใช่ไหม
เอ่อ
ใช่
ตัวนี้จะเย็น
อ่าอันนั้นข้อกลับแล้วจะเป็นแรงดันต่ำ เวลาระดับเครื่องเนี่ยน้ำยาเนี่ยจะเท่ากันหมด จะแรงดันเท่ากันหมดใช่ปะ เพราะว่าพอระดับเครื่องปุ๊บเนี่ยน้ำยามันก็จะวิ่ง มาเป็นอุณหภูมิเท่ากันหมด แรงดันเท่ากันหมด
มันน้ำยากลับมาเท่าไหร่
เนี่ย
ไม่ถึงแปดไม่ถึงแปดสิบ
พอเราเดินเครื่องปุ๊บน้ำยาจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คืออะไร
ยาไม่ถึงแปด
สูงกับต่ำ
อืมพอผ่านพอผ่านคอยเย็นมันจะต่ำ
จะแบ่งสองส่วน เออ ไอ้ที่เราวัดนี่เราวัดช่วงนี้นะ
แต่ว่า
รั่ว
ถ้าช่วงกลับ
น้ำยามัน
อืม
นี่เราวัดช่วงนี้เนี่ยนี่วัด
ไม่ได้แปดสิบ
พอช่วงไฮเนี่ยเราจะวัดไม่ได้นะเราวัดเนี่ยช่วงโล ช่วงโลก็อันนี้ช่วงโลเนี่ยมันจะเป็นท่อเดียวกันเราจะเอาสายมาใส่ตรงนี้ก็ได้สายนี้ใส่ตรงนี้นะ แต่จริงๆแล้วนะ เราจะไปเปลี่ยนไม่ได้หรอก บางคนเขาบอกว่าใส่ฝั่งนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ จริงๆแล้วมันจะมีท่อนึงเนี่ยที่มันเป็นแรงอัด อัด service valve ก็คือ service valve
มันมีว่าอันนี้
เออ
เออ
อากาศเข้าพวกพัดลม พอ นี่ก็ อากาศเข้าอากาศ
เช็คคอมแรงดันดีป่ะ
ดีอ่ะ
นะครับ
อ่าโอเค พอละเดี๋ยวจะท่อนี้จะเป็นน้ำแข็ง ถ้าท่อนี้เป็นน้ำแข็งก็มันจะเย็นไม่ฉ่ำนะ
ต้องอ่านให้ตรงนู้นเหลือขึ้นที่เท่าไหร่นะศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดแปดอาจารย์บอก
แค่ศูนย์
แอมป์
ศูนย์จุดแปดก็ได้แล้วแต่ถ้า ศูนย์จุดแปด น้ำเกินนี้มันจะเป็นน้ำแข็งผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยเพียงเพียงใน name plate มันบอกว่า ศูนย์จุดสี่แปด
เอ่อศูนย์จุดสี่หกหรือสี่แปด
อ่ะโอเค ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว
โอ้ร้อน
ข้างร้อนเนี่ยใช้ข้างร้อนนี่เป็นปกติของตู้เย็นถ้าข้างเย็นเนี่ยตู้เย็นจะไม่เย็นถ้าข้างร้อนเนี่ยตู้เย็นเย็น
ทำงานแล้ว
อ่ะอีกสักพักหนึ่งไปเอามือไปแตะ คอยร้อนถ้าติดมือดูดมือเหมือนติดมือเลยอ่ะเย็น แล้วให้น้ำยาวิ่งทั่ว คอยเย็นกันเอามือไปแตะเงี้ยติดมือติดเลยดูดมือเลย อ่านี่ได้แล้วประมาณนี้อย่าใส่เยอะเลย
อันนี้
อ่าใส่เยอะ
อันนี้คือเติมน้ำยา
เรื่องน้ำยา
อ่า ตั้งค่า
วันนี้วันนี้แค่เอาเป็น guideline เป็น
การตั้งค่าไปที่
เมื่อกี้
แอมป์ครับ
ตอนแรกอะวันนั้นตอนตอนนั้นอะที่ว่าให้ติดลบอะอันนี้เราแวคคั่มเราดูดอากาศออกแต่ตอนเนี้ย
แม็กดูดดูดไม่ออกครับไหมไม่ไปกดวาล์วสอง
มันไม่มีเสียงลมเข้าไปเลย
ไม่ แต่ตอนเนี้ยเราคือเออเราเติมน้ำยา
ใช่เอายาวไป
น้ำยา น้ำยาเข้าท่อไหน น้ำยาเข้าไอ้เข้าอันนี้อันกลาง
อันนี้ไงต้องเวลานั้นก็ต้องเอาลมออกเอาเงี้ยเอาอากาศออก
ไล่อากาศออกก่อน
ใช่
เวลาเราถอดสายสายเกตเนี่ยออกมาจากเครื่องแว็กนะอากาศจะวิ่งเข้าไปแทนใช่ไหม
อ่าอากาศที่วิ่งเข้าไปแทน
อ่าเข้าไปแทนมาอยู่แค่นี้แหละตรงนี้เราปิดไว้มันมันมานี่เข้ามานี่ไม่ได้หรอกอันนี้มันวะเกตมันปิดอยู่
ปิดอยู่
แต่เนี่ยสายเนี่ยมันจะมีอากาศเวลาเราเอามาใส่ถังน้ำยาปุ๊บ
อากาศจะเข้าไป
เปิดเปิด
อากาศ
แทน
เปิดน้ำยาปุ๊บน้ำยาก็มานี่แต่เนี่ยมันจะมีอากาศอยู่แล้วก็ไล่อากาศตรงนี้ตรงนี้เขาดีหน่อยไม่ต้อง
อากาศ แล้ว แล้วก็คาย
มันจะมีลูกศรตรงเนี้ยเหมือนเหมือน
อืมอ่ามีวาล์วสอนให้กด
เนี่ยมีลูกศรอยู่เราก็กดออก
อืมกด กดให้มันไล่อากาศออก
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
อ่าเรามั่นใจว่าอากาศไม่มีแล้วมีแต่น้ำยาแล้วแล้วค่อยเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้มาเข้านี่ออกนี่
แบบนี้
มาออกนี่ออกนี่ออกนี่มาเข้านี่
อ่า
เห็นไหม
มาเข้าท่อดูด
อ่าเข้าท่ออ่า
เข้าต่อ